การตัดภาพพื้นหลัง และการใช้งาน Canva อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนหารูปภาพนะครับ โดยใช้วิธีการจากในโทรศัพท์มือถือ หรือว่าจะถ่ายรูปใหม่ก็ได้ครับ จากนั้นไปที่เว็บนะครับ ที่ชื่อว่า remove background นะครับ พิมพ์เข้าไป removebg นะครับ enter กดคลิกเว็บไซต์แรกนะครับ จากนั้นเลือกรูปภาพของตนเอง รอสักครู่ กดดาวน์โหลดภาพตัวเอง จากนั้นมันจะเข้าไปที่อยู่ในมือถือของเรานะครับ ต่อไปให้เราเข้าไปที่แอป Canva เลือกโปสเตอร์นะครับ จากนั้นเลือกแบบฟอร์มที่เขามีให้นะครับ เลือกมาหนึ่งจากนั้นนะครับทำการแก้ไขนะครับ ลบรูปหมาออกไปก่อน กดคลิกแล้วก็กดลบนะครับ คลิกแล้วก็ลบออก จากนั้นอัปโหลดรูปตัวเอง โดยการเข้าไปกดบวก แล้วเลือกไปที่อัปโหลด จากนั้นกดอัปโหลดสื่อ เลือกรูปภาพที่เราจะอัปโหลดลงไป รอสักครู่ จากนั้นกดคลิกหนึ่งครั้ง รูปภาพก็จะมาที่งานของเรา ทำการย่อขยาย เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่ง วิธีการดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดตรงปุ่มลูกศรขึ้นมุมขวาบน จากนั้นเลือกบันทึกเป็น เลือกนามสกุลไฟล์ เป็น พี เอ็น จี กดดาวน์โหลด รอสักครู่ กดไปที่ช่องแชทเลือกใครสักคนหนึ่ง เพื่อใช้ในการส่งรูปภาพเก็บไว้ การส่งงานเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกหน่วยที่จะส่ง จากนั้นกดปุ่มส่งใบงาน ทำการล็อกอิน เข้าสู่อีเมลของตนเอง กรอกข้อมูลให้เรียบร้อย กดปุ่มเพิ่มไฟล์ เลือกรูปภาพอัปโหลดจากอุปกรณ์ กดไฟล์ คลิกที่รูปภาพที่จะส่ง กดอัปโหลด รอสักครู่ กดส่ง